ไม่ต้องล็อกไปได้เลย สู้ครับ
เออจริงๆมันเป็นบริษัททำเขียนซอฟต์แวร์เขานั่นแหละแต่ว่า มันทำเขาเหมือนเป็นเด็กได้สัมปทาน ที่เกี่ยวกับ ทำเรื่องวิชาวิชาการครู ใช่แล้วพอดี ประเทศไทยอ่ะวิชาการครูอ่ะมันเพิ่งเข้ามา
พี่โจพี่โจ
พี่ก็เลยเหมือนแบบพัฒนา สื่อการสอนหลักสูตรอะไรขึ้นมาเพื่อให้ครูไปใช้ที่นี่ ก็เลยกลายเป็น แต่ว่าไม่ได้โค้ดแบบไม่ได้โค้ดภาษา แต่ว่า แค่ใช้คอมพิวเตอร์ ไม่ต้นเลยแนวแบบ รู้ว่าจะทำให้มันออกมายังไงแต่ว่ายังไม่ได้ถึงว่าไปขั้น advance ที่แบบไปสร้างเว็บหน้าเว็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคิดออก
นิดเดียวนิดเดียว ก้าวไปแค่ก้าวเดียว
ก็ยังดี
สู้
ไปแก้ บั๊กแก้อะไรก็ได้ไหม ไปแก้บั๊กแก้อะไรก็ได้ไหมถ้าเจอบั๊กเจอ หมายถึงว่า UI
พี่เกียงพี่เนต
นะ ผมไม่ได้ยิน
แต่กันปอมแปมปอมแปม
เอาพี่เกียงพี่เนต เดี๋ยวแย่งจะเบี้ยวไว้เล่นหนัง
ก็ทำเยอะนะ อย่างที่ออฟฟิศแล้วมันจะมีแบบ UX UI คนเป็น back end แน่
คู่กัน พี่เกียงคู่พี่เนต เดี๋ยวพี่เนตคู่พี่เกียงเลย น่าปะ
แต่ว่าเขาก็เอาทัศนคติ
ใช่
ที่กูได้ยินเสียงใครหอบปะ
เฮียเหนื่อย
มึงรู้ยังว่าเมื่อกี้กูเล่นกับ พี่ดิดกับพี่ต้อมพี่ดิด กูกับพี่ออนวิ่งกันเป็นหนูติดจันเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยถือ 99ทั้งเกมคู่นี่แม่งเหี้ยเหนื่อย
เหนื่อยฮะ
เหนื่อย เหนื่อยแบบยกแขนไม่ขึ้นอ่ะหลังๆอ่ะ
มัน
ทำไมกระเพกครับพี่
เป็นไม้เกมแรกอ่ะมันไม้เป็นไม้เกมแรกถือว่าใช้เกม
เออ
ทำไมโดนแต่ตึงๆวะ
สองเกมแรก นานๆมาทีไง
เอาคุ้มๆไงพี่
ย้ายฝั่งดีกว่า
ต้องให้เกียรติพี่หน่อยนานๆมาที
โอ้ยแต่ละคน
รับแขกหน่อย
นั้นเลย
เกลียดเกลียด
ก็ไม่เหนื่อยลงไปแค่สองเกม
มึงเจอพี่ต้อมไปยัง
ใช้รถ
เจอแล้ว
พี่เอาเจอพี่ต้อมไปยังวะ
ตีคู่พี่พลเจอพี่ต้อมพี่ดิด หน้ามืดเลยเฮียออกมา
อ๋อโอเค
ดิวด้วยนะ
ก็หนึ่ง
ให้พี่ต๊อบคู่พี่ดิ
คู่พี่ดิด แต่ให้พี่ต้อมคู่พี่เดียว
อยากเหนื่อยปะล่ะไม่เหนื่อยก็เจอพี่ต๊อบคู่พี่ดิ
เอาเลยรับจะย้ำปะล่ะ
มึ งกับกู
เออนั่นแหละ
มึงอยากเห็นเกมขาดเปล่า
มึงชวนอีกแล้วนะ
ฮะ
มึงอยากเห็นเกมขาดเปล่า
ไม่ขาดหรอก
ขากูเนี่ยจะขาดไอ้เหี้ย
เราอยากถ้าเราอยากเก่งเราก็ต้องเจอ
เกิด
อยากเกิดใช่ไหมอยากเกิด ไอ้เหี้ย
วันก่อนนู้นที่บิวโดนพี่ต้อมตบอ่ะพอวันเสาร์ไปเล่นต่อกับกัวในนาวอ่ะ เฮ้ยบิวมือดีเลย
เฮ้ยแข็งขึ้นเลยอ่ะ
เพราะ แข็งเลยแข็งเลยเจอพี่ต้อมสั่งสอน
แข็งขึ้นเลย ไปฝึกวิชามาแข็งขึ้นเลย
ขยันรับเลยอ่ะแบบยกไม้ตลอดเลยอ่ะ
ต้อง alert เลย
alert ทันที
รู้งานรู้งาน
ไม่ผมไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ก็ว่าทำไมมืด อ๋อก็ไม่เปิดไฟตรงนี้อยู่แล้วเหรอวะ
พวกวันศุกร์อ่ะวันศุกร์อ่ะพวกน้องมัน แต่ว่านาวเต็นอ่ะไม่ได้มามั้ง
เออนามันบอกนี่มันไปโรงเรียน
ใช่เพราะเมื่อโรงเรียนป.ตรีใหม่
เรียนดนตรีอีกใบอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปเรียนบ้าง
เรียนดนตรีอีกใบ
ทำเหี้ยดนตรี
ไม่เรียนเรียนเที่ยดนตรี
ไม่ออก
เอามาทำควยอะไร
ไอ้สัตว์ ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าเรียนเที่ยอะไรครับ
กูทุกวันนี้ไอสัตว์หางานโคตรยากเลยเพราะว่าไอ้เหี้ย ติดสอบสบเนี่ย
พูดไม่ตรงเลย
เนี่ย
โคตรเลยเหี้ย แล้วไปโรงเรียนสอนอะไรได้ไอ้เหี้ยสอน
ที่กูอยากไปเรียนจิตวิทยา
เป็นครูสอนโรงเรียนก็ไม่ได้สัตว์ไม่ใช่พุทธรู้อีก
ไปเป็นครูอ่ะไม่คุ้มหรอกเหนื่อย เหนื่อยให้เด็กด่าพ่ออีก งานก็ต้องทำลิ้นก็ต้องเลีย
เออ
ไม่งั้นซีไม่ขึ้น
เหนื่อยว่ะ
ดูไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งก็เหนื่อย
แล้วเป็นครูที่ดีก็ไม่ดีด้วยนะ
ผมไม่ชอบ
กูเห็นไอ้หนึ่งอะ ไอ้หนึ่งเป็นครูที่ดีมากเลยนะเป็นครูที่เรียกว่าเป็นครูเลยอะ
ครูหนึ่งอะนะ
ประเสริฐประเสริฐสัตว์
ครูหนึ่ง
ครูประเสริฐสัตว์อะ
แต่
แต่เหนื่อยสัตว์
ทุกวันนี้คืออะไรที่มันบ่นแบบว่าต้องเอาของไปขายเพื่อไปทำแข่ง
เห็นมาแล้วแบบเหนื่อยสัตว์เลยอะ เออ
เป็นครูว่าแล้ว เฮียลำบากที่หาย
เอาเป็นครูที่ดีไง
เด็กแล้วเด็กมันเกย์อ่ะถึงว่าเด็กมันแบบไม่เอาไง
จิตใจ
ไอ้เหี้ยมันเสียกำลังใจ
มึงต้องเป็นครูที่ดีให้ได้ก่อน
จะเป็นครูในรัฐบาลก็ไปเดียวถ้าเกิดครูในเอกชนก็จะอีกแบบ เงินถุงเงินถังแต่โคตรเยอะ
ไม่ไหวอะ
นิดเยอะ
แข่งด้วยนะ
อืม
ไอ้ของแบรนด์เนม
วันก่อนกูขึ้น BTS แล้วกูอยากเป็นอะไรรู้ป่ะกูอยากเป็นพนักงานเฝ้าป้อมใน BTS อะ กูเห็นไอ้ป้อมตรงกลางอะ
อ๋อป้อมแลกเหรียญนะป้อมซื้อตั๋ว
แล้วมันก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยมันดูรู้สึกเหมือนแบบไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ในยานอวกาศใช่ไหมเออ
เด็กสเตอร์อะเด็กสเตอร์อะ ไม่เห็นมันทำอะไรเลย
ยังไม่เคยเจอพี่เปิ้ลเลยนะตั้งแต่มานี้
นั่งดูกล้อง
นี่เกมหน้า เดี๋ยวอ๋อไม่ได้เดี๋ยวเกมหน้ามึงไปเจอนี่ก่อน
มันน่าจะจบพร้อมกันนะ
เดี๋ยวให้พี่พลไปเจอนิ่มๆ
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้มึงไม่ถูกหลักนะไอ้สอง
เออมึงอยากเปลี่ยนที่คนต้องเหนื่อย
พี่ พี่เขาเดินเป๋แล้วว่า
เนี่ย
ตามแล้วตาม
กูเห็นเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ตอนที่มึงตีไปทางนู้นอ่ะฝั่งขวาพี่พลอยู่ซ้ายอ่ะแกเดินแล้วนะเมื่อกี้
คือเดินดูโลก
เดินตามแล้วอ่ะ
ภาวนาออกเถอะ ออกเถอะ
กูเห็นสภาพพี่พลแล้วกู อย่าไปบอกหญิงเนี่ยนะว่าโดนมาเนี่ยนะ ถึงที่ไม่ได้มาเล่นนะบอกก่อน เดี๋ยวเมียไม่อนุมัติกันมาเนี่ย
นี่จะเลี้ยวจะเลี้ยวไม่จะเลี้ยวเหรอโอ้
โอ้ย
ดูเดือดวะดูเดือด
มุกขวดดิ
ดูเดือดเลี้ยวอีก
เหลืองนะเนี่ย
เอาวิ่งดิมุกวิ่งดิเออ โอ้
เซฟไว้เซฟไว้
สุดยอด
กูเหมือนโปรโมเตอร์ว่าแจกไม้
แจกสนับสนุน
แจกไม้ลงไปตี
สนับสนุน
เซฟ
เอ้ยสวยสุดยอดกลับตัวดี
ไม่ได้อยู่
ต้องคอร์สแล้วจังหวะนี้ อุ้ยเกือบถึงอ่ะ
เสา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  เขาน่าจะมีเครื่องยิงลูกโยนลูกเนี่ยเมื่อยนะ
คนใส่นะ
แต่เครื่องมันโยนเร็วไม่ได้ไง เครื่องโยนเร็วไม่ได้
ไงล่ะโดนมุกโยก
เครื่องแบบเครื่องดีๆแม่งแพงแล้ว3-4 หมื่น ที่แบบว่าเห็นหันได้หรือแบบให้ปรับระดับได้อันนั้นแพง
รีโมทนะ
เออรีโมทแพงอย่างนั้นนะไอ้เหี้ย3-4 หมื่น ใช้คนเถอะทั้งนั้น
เฮ้ยมึงไอคนที่มันทำรีวิว88ดีอ่ะ มันทำรีวิวตัวเกมมาหมดเลยเว้ย
อ๋อไอ้แบดมินตันทราเวลนะ
เออ
เออนั่งฟังอยู่
แล้วบอกว่า 11 Pro ดีสุดแล้วไอ้
เพลินดี
11A ดีสุดแล้ว
นั่นแหละ
มันให้เหตุผลว่า
บอกแล้ว
ไอ้รุ่น Arc 11 อ่ะ พวก Arc Saber อ่ะ มันไม่มีเทคโนโลยีพิเศษอะไร
อืม เออมันไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว
ตัวท็อปมันก็เป็น high modulus graphite แต่ตัวไม่ท็อปมันเป็นกราไฟต์มันก็กราไฟต์เหมือนกัน
ก็แค่วัสดุอ่ะ ก็แค่วัสดุ